คนเราต้องมีหัวใจ ต้องมีเลือดเนื้อข้างใน ต้องมีความดีคู่กาย ต้องมีความหมายให้ตัวเอง อดีตที่เคยผ่านมา เราคงต้องผ่านพ้นไป จะดีหรือเลวอย่างไร ขึ้นอยู่กับใจ เราเอง กระเสือกกระสน ดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้ายก็ลืมให้ลง มีเพียงพรุ่งนี้ เรื่องเก่าๆก็ปลง โดยใจซื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มีรากใบ คงมองไม่สวยเท่าไร ถ้าบัวแล้งน้ำแห้งตาย ไม่เหลือความหมายให้ชวนมอง คนเราก็คงเหมือนกัน นึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่ หลงลืมว่าเคยเป็นใคร สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ กระเสือกกระสน ดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้ายก็ลืมให้ลง มีเพียงพรุ่งนี้ เรื่องเก่าๆก็ปลง ด้วยใจซื่อตรง เราคงได้ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการห้องเรียนประชาธิปไตยออกอากาศเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลา 4 ทุ่มนะคะ อาจารย์ยิ้มกับอาจารย์หวานนะคะ
ครับ
อาจารย์ครับก็เพลงที่เปิดรายการนี่ก็คงชัดเจนว่าวันนี้เราจะต้องมาพูดกันเรื่องของอากง
อากงคดีอากง
นะคะ ค่ะ
ซึ่งเป็นคดีที่สะท้อนให้เห็นความไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง
ก็รู้สึกว่า
นะครับ
ในสังคมนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะอาจารย์เพราะว่าคดีอากงนั้นก็ตัดสินไปเมื่อวันพุธนะคะ
ครับ
ดิฉันคิดว่าเป็นสังคมโดยรวมเลยแหละนะคะก็ตื่นตระหนกคือตื่นขึ้นมาด้วยนะ
ครับ
กับความเป็นจริงว่ายังมี กฎหมายแล้วก็กระบวนการยุติธรรมค่ะก็ทวนกันสักนิดนึงนะคะหลายท่านคงจะทราบข่าวแล้วนะคะว่าอากงหรือว่า ชายไทยเชื้อสายจีนนะคะชัดเจนนะคะแล้วก็ท่านอายุ
ครับ
61 ปีนะคะก็ได้ถูกตัดสินพิพากษานะคะที่ศาลชั้นต้นนะคะตัดสินจำคุก 20 ปีนะคะ
20 ปีครับ
ค่ะโดยตามข้อกล่าวหาที่ว่าท่านนั้นได้ส่งข้อความ SMS นะคะ4 ครั้งนะคะก็ได้ตัดสินว่า เป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระก็เลย กระทงละ 5 ปีนะคะ
5 ปี เลยตัดสิน 20 ปีนะ
ส่งทั้งหมด 4 ข้อความก็เป็น 20 ปีนะคะอาจารย์นะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ประมวลกฎหมายอาญา 112
112 ก็คือ หรือที่เราเรียกว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายตัวจริงเนี่ยนะฮะ เขากำหนดโทษสูงสุดเป็น15 ปีนะฮะ
ค่ะ
15 ปีผมคิดว่าอันนี้เป็นอาจเป็นประเด็นแรกสุดที่เขาน่าจะพูดกันได้ก่อนว่า ผมคิดว่าศาลพยายามเลี่ยงที่จะทำให้ นะตัดสินให้โทษสูงกว่าโทษที่กำหนด นะคือโดยแยก คือ โดยการแยกกรรมก็แยกวาระทำให้มันเป็น4เรื่องนะ4เรื่องนี้ไม่มีใครทราบนะ4เรื่องนี้อาจจะเป็นข้อความเดียวกันหมดก็ได้
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า4เรื่องเป็นข้อความเดียวกันหมดเนี่ยนะฮะ จริงๆอาจจะตัดสินมันเป็นวาระเดียวก็ได้ นะครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยไม่มีใครรู้นะอาจารย์ว่า คำพูดเดียวกันหมดทุก4 ครั้งหรือเปล่า
ใช่ครับไม่มีใครรู้ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าข้อความที่ถูกส่งนั่นคือข้อความอะไร
ข้อความอะไรนะคะ
มันจะเตือนได้ยังไง
จะสะเทือนได้ยังไง
เพราะว่าจริงๆแล้วการส่ง SMS นั้นนะฮะใน ในโลกนี้เนี่ยนะฮะถือเป็นเรื่องส่วนตัว ของสองคน
ค่ะ
เป็นเรื่อง personal นะเป็นเรื่องส่วนบุคคล ระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสาร
ค่ะ
สองคนเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ส่งให้สังคมทั้งสังคม
อืม
นะสมมุติว่ามีการส่งจริงแต่สมมติอากงส่งจริงอากงไม่ได้ยิงส่งทีวีแล้วฉายทั่วประเทศไม่ใช่นะฮะ
อืมอืมอืม
ส่งให้กับแค่ผู้รับคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องส่วนตัวอย่างยิ่งนะฮะ
ค่ะ
ปกติเขาเนี่ย ในประเทศที่ก้าวหน้าเนี่ยนะครับ การส่วนเรื่องส่วนตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับ รัฐไม่มีสิทธิ์เข้าไปแทรกแซงนะฮะ
อืม
อย่างผมจะส่งข้อความให้อาจารย์หวานอาจารย์หวานจะส่งมาให้ผมเนี่ยด้วยข้อความอะไรเนี่ยถือเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคนนะฮะเอามาใช้เป็นมูลในการก่อให้เกิดคดีไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ของเราแปลกนะฮะของเรายอม
ค่ะ เอาประเด็นเรื่องโทษก่อนแล้วกันอาจารย์เพราะว่าอาจารย์พูดถึงเรื่องของการมีโทษสูงที่อาจารย์เคยตั้งข้อสังเกตมาแล้วนะคะว่าแนวโน้มของคดีดูเหมือนว่าจะมีการพิพากษาแล้วก็สั่งลงโทษสูงขึ้นสูงขึ้น
ได้ครับ
มาตลอดมา
ทุกทีทุก มากขึ้น
อะไรนะคะโดยลำดับ
โดยลำดับครับโดยลำดับ
โอ้มันน่าแปลก
ตั้งแต่10 ปี12ปี15ปี20ปีอะไรเนี่ยนะ18 ปีนะฮะ
ค่ะ ครั้ง ค่ะ18 ปีก็คือคุณดาตอร์ปิโดนะคะ
ครับ คุณดาวตอร์ปิโด นะครับนะ
อันนั้นก็สามกระทงเหมือนกัน
13ปีก็คือคุณธัญวุฒิ
ค่ะ
นะอันนั้น13ปี
13 ปีกระทงเดียวเลย
กระทงเดียว13 ปีเลย
ค่ะก็คือมีเที่ยวหนึ่ง15
นะครับ
ปี
ครับครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยนะครับแต่ว่าผมคิดว่า
ครั้งนี้20 ปี
ครั้งนี้20ปีปัญหาหลักของครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหามากกว่าเรื่องที่ว่า เรื่องโทษนะแต่เราพูดเรื่องโทษก่อนก็ได้ครั้งนี้มันมีปัญหา คือพูดตรงๆเลยนะว่าต้องสงสัยอย่างมากนะว่า
ค่ะ
คุณอำพลหรืออากงนั้นไม่ได้ทำ
อืม
เป็นแพะนะฮะคือหมายถึงว่าเป็น
ค่ะ
นะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกัน
เรื่องโทษนะอาจารย์เพราะว่าเอาเรื่องโทษก่อนว่าหนึ่งประเด็นที่หนึ่งก็คือโทษเนี่ย
เอาเรื่องโทษก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนะฮะ
ดูเหมือนว่าการสั่งลงโทษเนี่ยจะมีแนวโน้มสูงขึ้นสูงขึ้น
ครับครับ
ถูกไหมคะ นี่เป็นข้อสังเกตที่เราติดตามคดีนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ข่าวเกี่ยวกับคดีนี้มาโดยตลอดนะคะอาจารย์ทีนี้ในทางประวัติศาสตร์เนี่ยทวนกับพี่น้องสักนิดหนึ่งว่า เรื่องโทษ15 ปีเนี่ยมันเริ่มเมื่อไหร่คะอาจารย์
โทษ15ปีเนี่ยมันเริ่ม
สูงสุด15 ปีเนี่ยนะคะ
ในสมัยเผด็จการนะยุคธานินทร์ไกรวิเชียร
ค่ะ
คือเมื่อมีการรัฐประหารตอน6 ตุลาก็เนี่ยนะครับรัฐบาลธานินทร์ได้ แก้กฎหมายมาตรา112เนี่ยเพิ่มโทษจากเดิมเนี่ย5ปีให้เป็น15ปี
อืม ค่ะ
นะแต่เดิมในโทษสูงสุดแค่5ปีนะครับ
5 ปีนี้เพิ่มมาเยอะมากเลยนะคะ
จริงๆแต่เดิมก็มากนะสำหรับโทษการหมิ่นประมาทนะครับ
ค่ะ
การอย่าลืมนะว่าการหมิ่นเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นการก่ออาชญากรรมใดๆไม่ได้ฆ่าคนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ค้ายาเสพติดนะเพียงแต่อาจจะพูดจา คือหมิ่นคนด้วยปากอะไว้ง่ายด้วยปากหรือด้วยข้อความเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยโทษหมิ่นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับในเชิงของการหมิ่นเนี่ยเขาอย่างมากก็โทษปรับนะ
ค่ะอาจารย์
เป็นโทษปรับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
เขาไม่เอาติดคุกกันหรอกเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของอะไรนะ มันเป็นเรื่องของการตีโจมตีเขาด้วยนะด้วยวาจาหรือด้วยคำพูดหรือด้วยถ้อยความเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะมันไม่ได้ก่อให้เกิดการเสียหายมันไม่ได้การฆ่ากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยมากก็เนี่ยก็ ในต่างประเทศเนี่ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับผิดซะ
อืม
แล้วก็ นะโดยมากก็จะเสียค่าปรับหรือเสียค่าทำขวัญอะไรทำนองนี้แล้วก็จบกันไป
ค่ะ นี่ถ้าเป็นหมิ่นประมาทกับบุคคลกับบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นความจริงนี่ถือว่าไม่หมิ่นประมาทถูกไหมคะ
ถูกครับ
นะคะ
ถ้าพิสูจน์ได้นะว่า
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าการคำเรื่องที่กล่าวหากันเนี่ยเป็น
สมมุติว่าผมกล่าวหานักการเมืองหนึ่งคนนะฮะ
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นนักการเมืองก ผมกล่าวหาว่า ในกเป็นนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
สมมุตินะครับ
ค่ะ
งั้นในกฟ้องผมว่าผมหมิ่นประมาท
อืม
แต่ถ้าผมพิสูจน์ได้จริงว่าเขาทุจริตคอร์รัปชันนะ
จริง
นี่กลายเป็นข้อเท็จจริงไม่มีความผิด
ไม่ถือว่าเป็นหมิ่นประมาทค่ะค่ะ
นะฮะไม่ถือว่าหมิ่นประมาทนะครับ
อันนี้เป็นต้นนะคะพูดถึงเรื่องโทษเนี่ยนะเดี๋ยวให้ข้อมูลนิดนึงจากหนังสือ Truth on Trial in Thailand นะคะ Defamation Treason and Lèse Majesté นะคะ
ครับ
หรือชื่อภาษาไทยนะว่าการดำเนินคดีกับความจริงของในเมืองไทยกฎหมายหมิ่นประมาทข้อหากบฏและกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพโดยอาจารย์เดวิดสเตรกฟัสนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ทำงานในฐานะนักมนุษยวิทยาอยู่ในภาคอีสานนะคะก็ดิฉันเคยไปเจออาจารย์นะคะที่ขอนแก่นอาจารย์นะคะท่านก็เขียนหนังสือแล้วก็ท่านเคยพูดถึงคดีนี้นะคะ
ครับ
เปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะคะอย่างเช่นที่สเปนค่ะอาจารย์มีโทษจำคุก3ปี
ครับ อืม
นะสูงสุดนะคะนอร์เวย์นั้นโทษจำคุก5ปีแต่ทั้งนี้ฟังดูก็ดูเหมือนว่าประเทศเหล่านี้นี่ก็ยังมีโทษสูงอยู่แต่ว่าเขามีเงื่อนไขค่ะอาจารย์ว่าการที่จะ
ครับ
ดำเนินคดีเนี่ยนะคะใน
ครับ